ความหวังหมู่บ้าน
ผมพูดเลยนะ เจ ซี ตัวหาว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยที่ใจขอบไอ้เหี้ยที่ใจขอบ
เฮ้ยเหี้ยลงมาเฮ้ย
ที่ใจขอบแบบรถถังเลยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแม่งทำไมมากันมาที่เดียวหมดเลยวะก็ถ้าพร้อมแล้วไปเลย
โอ้ย
เงี้ยว
เมื่อกี้
พี่บอยพี่บอยพี่บอย
ปัญหาอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เจซีรู้แล้วพี่บอยเราเปลี่ยนที่พี่เราเปลี่ยนพี่
เป็นที่เหรอ
อุ้ยแล้วเจซีเป็นคนล่าด้วยนะ
อุ้ยพี่ไหนพี่พี่บอยผมผมอยู่นี่พี่
โอ้
ไม่รู้ผมไม่รู้ว่าจะไปอยู่ไหนแล้วตอนนี้
พี่แชมป์พี่แชมป์
พี่มาหาผมหน่อยพี่บอย
ตีคุณภาพว่ะตีคุณภาพว่ะ
พี่บอยพี่บอยเห็นผมไหมพี่
ผมผมไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนแล้วจำไม่ได้แล้วที่เดิมมันไกลเกินไปไปไม่ทัน
พี่บัส
ชิวพี่ชิวพี่
บอกเลยตีคุณภาพ
ไม่ไหวแล้ว
เข้าใจละเข้าใจละ
โอเคเราก็ได้ที่ซ่อนแล้วครับตอนนี้
เฮ้ยเยอะ
พี่บอยเอาดิเอาตาย
อะไรวะ
เฮ้ยพี่ผมเจอรูวิ่งผมเจอรูวิ่งผมเจอรูวิ่ง
คือมันแตกต่างพี่เพราะว่าสีอ่ะมันมันไอ้นี่กว่า
เหรออ๋อไปแล้วมันตรงนั้นมันมืดใช่ไหมแล้วมันสว่าง
ผมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแถวนี้ผมว่ามีคนโกงว่ะใครใครใครมึงดูนะเชื่อใจป่ะเห็นป่ะ
เอาเหลือสองคนเฉยเลย
เฮ้ยย้ายมาโอ้โห
เอา
โอ้ขนาดหายตัวเนี่ย
เดี๋ยวเอา
ไม่เห็นนะ
ไม่เหลือผมคนเดียวอ่ะ
ก็เพราะสีมันแตกต่างไง
โอ้สีมันแตกต่าง
ไม่คือเมื่อกี้พี่บอยไปซ่อนที่ในที่ที่ที่ผมผมจำได้อะ
เอาเฮ้ยทำไมผมเหลือคนเดียว
โอ้โห ติน
อ้าวคุณตินตินเลยไอ้ไม่ใช่
ติน
ความหวังหมู่บ้าน
ผมพูดเลยนะ เจ ซี ตัวหาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยที่ใจขอบไอ้เหี้ยที่ใจขอบ
เฮ้ยเหี้ยลงมาเฮ้ย
ที่ใจขอบแบบรถถังเลยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแม่งทำไมมากันมาที่เดียวหมดเลยวะ What the fuck งงนะ What the fuck งงเลย
เงี้ยว
เดี๋ยวไว้พี่ทันไหมพี่เจทันไหมทันไหม
ได้ได้ได้อยู่
ชิวชิวชิว
โอ้
เรียบร้อย
ดีๆมากันมาหมดเลยอ่ะเอ้าเฮ้ยได้เป็นคน
เอาเฮ้ย
หา
เฮ้ยตีคุณภาพอีกแล้วอ่ะ
ผมซ่อนอีกแล้วเนี่ย
ตีคุณภาพก็แล้วแต่แต่ไม่นับ
ผมบอกเลยว่าชิลมากเลยครับ
หนึ่งนาทีนะพี่แชมป์จบเลย
ใครอ่ะใครอยู่กับผมอ่ะตัวเนี้ย
เงี้ย
แนว
เข้าไปนู่นเข้าไปนู่น
เงี้ย
เข้าไปตรงนี้
จุดที่ผมอยู่นี่คือผมเห็น
นี่คือสารเราให้โอกาสสุดๆเลยนะเนี่ยใครเห็นใครเห็นใครเห็น
ผมเห็นจริงๆ
เอามันเอามันเอามันลุกลุกลุกแตกเรียบร้อยหนึ่งสอง
ผมเห็นเจซีอะครับผมเห็นเจซีเดินอยู่ครับกระโดดแล้วเมื่อกี้
อุ้ยอุ้ย
พี่แชมป์พี่แชมป์ไปไหนพี่แชมป์ที่พีระมิดเหรอ
อุ้ยอะไรนะอุ้ยพี่แชมป์พี่แชมป์พี่แชมป์ผมขอโทษพี่พี่แชมป์พี่แชมป์
สู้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 
เนนเนนทำอะไรครับ
อ้าวแตก
ลุงเซ่
เรียบร้อย
โดนธนูวะเฟอร์บอกไอ้
จุดที่ผมอยู่นี่โคตรชิลเลยแบบอากาศเย็นๆนะพี่
เดี๋ยวใครอีกคนเนี่ยพี่พัดด้วย
เย็นก็สบายอะเปล่า
ใช่พี่ที่ห้องผมมี ไวไฟ ด้วยนะ
ผมเห็นแชมป์อ่ะ
ผมเห็นพี่บอย
เฮ้ย
แค่นี้โอ๊ตโอ๊ต
พี่พี่พี่อยู่ในโคกอยู่ในอยู่ในโคกชี้ไอ้ชี้เฉย
ไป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 ส่องส่องส่องดูพี่ส่องดูพี่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ้าวไปไหนแล้ววะ
ชิวะชิวะผม
เลย
พี่ตินโดนพี่ตินโดนที่มันจุก
อดเลย
พี่แชมป์ตามตามพี่ตาม
อดเลย
พี่วันจุกพี่วัน
มาแล้ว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 
อด อด
เฮ้ยจุ๊บเฮ้ยคนหลบหลังต้นไม้อ่ะเฮ้ย
อดเลย
เรียบร้อยไอ้จูอยู่ดีก็หาย
ว่าหนึ่งผมว่าหนึ่งหนึ่งร้อยวิช้าไปนะครับเหลือผมกับพี่บอยครับ
เออใช่
มันมันเร็วไปนะผมว่าหนึ่งร้อยวิมันเร็วไปนะครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่เจยิงอะไรอ่ะพี่เจยิงอะไรอ่ะ
ยิงเช็คไง
ผมเห็นเฟอร์
หืม
แล้วเหรอ
ไปตายแล้ว
อ้าวเล่นแล้วนี่ว่ะ
ผมเห็นแชมป์
อุ้ยพี่นนท์พี่นนท์อยู่ใกล้ๆพี่พี่บอยเลยอ่ะพี่นนท์อยู่ใกล้ๆพี่บอยเลยอ่ะ
ผมเห็น TINTIN ผมเห็น TINTIN แอนด์บัว
พี่แชมป์ยิงเช็คพี่ยิงเช็ค
แล้วหนึ่งนาทีนะจ๊ะ
พี่อันกับพี่บอยอยู่ใกล้กันมากพี่อันกับพี่บอยอยู่ใกล้กันมากอยู่ใกล้พี่นนท์
ห่างกันแบบห่างกันแทบแบบจะจูบกันแล้วอ่ะผมกับพี่บอยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้ว
ผมไม่น่าผมไม่น่าพูดเลยว่ะ
ไผ่
พี่และอันอยู่เท่านั้น
ไม่น่าพูดเลยว่ะ
ไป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 
มันไม่ทันหรอกไม่ทันหรอกแค่สิบวิ
เออชิลครับชิล
อยู่ที่อยู่ที่พี่เห็นเนี่ย
เออเจซีเออเจซีทำอะไรนี้เจซีทำอะไรนี้ทำอะไรกันนี้ทำอะไรกันนี้ อุ้ยที่มาเป็นขโยง
เดี๋ยวโดนตีตายกันด้วยพี่
สองหนึ่ง
เฮ้ย
เอ้ย
ทันทันครับทันทันครับ
อะไร
เฉยป่ะ
ตอนนี้ เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี ครับผม เอ็ม วี พี
โอเคครับก็ขอจบเพียงไว้เท่านี้ครับขอบคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับบ๊ายบาย
เอ้
บ๊ายบาย